กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆครับเอามาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับวันนี้ได้ชุดเบญจภาคีมานะครับ มีสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมนะครับสมเด็จวัดเกศชโยแล้วก็มีพระกุเก่าๆมา1องค์นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับนี่ครับเครื่องใหญ่ๆแบบนี้ฮะเลี่ยมกรอบแบบวินเทจแบบโบราณนะครับนี่ฮะเลี่ยมกรอบวินเทจแบบโบราณเป็นพระกุ นาดูนนะครับ หรือพระกุทางอีสานนะครับ เป็นพิมพ์สมาธินะครับนี่ฮะดูเนื้อนะครับเก่าปึ๊กเลยนะครับ เนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับศิลปะสวยงามนะครับศิลปะสวยงามนะครับองค์นี้เป็นพระพุทธนะครับพิมพ์พระพุทธนะนั่งสมาธิครับศิลปะสวยงามครับเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้ฮะเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับเอาตั้งโชว์ก็ได้นะครับตั้งโชว์ก็ได้หรือจะแขวน ก็จะหนักหน่อยนะครับนี่ฮะเลี่ยมกรอบวินเทจแบบโบราณเลยนะครับเลี่ยมกรอบวินเทจแบบโบราณสวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์นะครับหายากครับผมหายากสวยๆสมบูรณ์แบบนี้นะครับองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทพี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นนี่ครับผมพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จองค์นี้กรอบเก่านะครับนี่กรอบเก่า ได้ชุดกรอบเก่ามา4องค์นะครับเป็นกรอบงานทองเหลืองเก่าโบราณนะครับกรอบงานทองเหลืองเก่าโบราณนะครับองค์ที่1นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ เส้นด้ายนะครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เนื้อหาสวยงามครับผมเนื้อหาสวยงามนะครับนี่ครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับมันๆแบบนี้เลยนะครับมีรอยปีรอยแยกดูเป็นแบบเป็นธรรมชาติดีนะครับกรอบเก่าสวยคลาสสิกครับกรอบเก่าสวยคลาสสิกนะครับ กรอบเก่าแบบนี้นะฮะได้มา4องค์ครับพี่ๆนะครับได้มา4องค์นะครับนี่ครับสวยงามทั้ง4องค์เลยนะครับองค์ที่1องค์นี้นะฮะจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับองค์นี้เปิดไว้ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับผมองค์ที่1นะครับผมเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับ องค์ที่2นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์ใหญ่ด้านหลังมีรอยปีรอยแยกแบบนี้เลยนะครับเนื้อเน่าเก่าๆแบบนี้ฮะเนื้อเน่าเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ งานเก่านะครับกรอบเก่านะครับผมด้านหน้านะครับมีเม็ดมวลสารใหญ่ๆนะครับซุ้มแขนลึกนะครับได้เหลี่ยมได้ฉากได้มิติแบบนี้สวยงามนะครับเอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผมองค์ที่2นะครับต่อไปองค์ที่3ครับองค์ที่3เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับองค์ที่3เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังเป็นรอยกดลงไปนะครับเวลากดพระองค์นี้เป็นรอยยุบแบบรอยนิ้วมือแบบธรรมชาตินะครับรอยนิ้วมือดูธรรมชาตินะครับนี่ครับผมเวลากดพระกดยุบลงไปนะครับมีรอยปีรอยแยกแบบนี้เลยนะครับเม็ดมวลสารนี่ครับชัดเจนนะครับเม็ดมวลสารส่องดูชัดเจนนะครับองค์นี้สวยคลาสสิกครับองค์นี้สวยคลาสสิกนะครับด้านหน้าพิมพ์ลึกนะครับพิมพ์ตรงลึกเส้นทุ้มผ่าหวายนะครับได้ รูปได้ฉากได้มิตินะครับพร้อมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับเอา 2,000 บาทนะครับองค์นี้ 2,000 บาทนะครับองค์ที่3นะครับต่อไปนะครับองค์ที่4ครับผมนี่ครับองค์ที่4นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้จะมีลงรักนะครับด้านหลังเป็นกาบหมาก ขึ้นกระดานปาดแบบนี้เลยนะครับเนื้อหาจัดจ้านครับนี่ฮะเนื้อหาจัดจ้านครับผมขึ้นคอได้เลยนะครับไม่อายใครนะครับองค์นี้นะฮะด้านหน้าลงรัก แบบพิเศษนะครับแบบพิเศษนะครับลงรักรักษาสภาพผิวพระนะครับนี่ครับสวยงามนะครับเป็นรักน้ำเกลี้ยงนะครับผมพร้อมกรอบวินเทจนะครับกรอบเก่างานเก่าเป็นกรอบทองเหลืองเก่าโบราณนะครับเอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับผม พระเลี่ยมกรอบเก่ามีอยู่4องค์นะครับมีอยู่4องค์นะครับเปิดไว้องค์ละ 2,000 บาทนะครับต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับองค์นี้นะครับเหมือน โดนลงรักนะฮะลงรักเขาเรียกอะไรพวก รักน้ำหมากรักน้ำเกลี้ยงนะครับนี่ฮะเนื้อหาสวยงามนะครับแต่ว่าอาจจะมีบินมุมตรงนี้นิดหน่อยนะครับพิมพ์ทรงถูกต้องชัดเจนครับนี่ครับพิมพ์ทรงถูกต้องชัดเจนนะครับเนื้อปึ๊กๆเลยนะครับเนื้อปึ๊กๆเลย นะครับเอา 1,000 บาทแล้วกันนะครับเปิดไว้ 1,000 บาทนะครับสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับ 1,000 บาทครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับเป็นพิมพ์6ชั้นนะครับนี่ครับพิมพ์6ชั้นอกตลอดนี่ฮะดูเนื้อนะครับเก่าปึ๊กเลยนะครับมีรอยปริรอยแยกแบบนี้เลยนะครับมีรอยปริรอยแยกแบบนี้เลยนะครับ เปิดไว้องค์ละ 1,000 บาทนะครับด้านข้างขอบข้างจะลงชาติลงทองนะครับลงชาติลงทองนะครับเนื้อ ปึ๊กปึ๊กเลยนะครับเนื้อปึ๊กปึ๊กเลยนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังมีรอยปีรอยแยกแบบนี้ฮะ เนื้อฟูๆครับนะดูเป็นธรรมชาตินะครับดูเป็นธรรมชาตินะครับเอา 1,000 บาทนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับสำหรับวัดเกตชโยนะครับต่อไปองค์ที่2ครับผมองค์ที่2นี้สวยสมบูรณ์ครับนี่ฮะดูขอบข้างนะครับด้านหลังนะครับผมองค์ที่2นะครับสวยงามนะครับเนื้อ แห้งๆนะครับเนื้อแห้งๆฟูๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่2องค์ที่3นะครับผมองค์ที่3นะครับผม ต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4นะครับ อันนี้จะลงรักลงชาตินะครับดูด้านหลังนะครับดูง่ายมากเลยนะครับด้านหลังเก่าสวยเลยนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับผม 1,000 บาทนะครับต่อไปองค์ที่5ครับผมนะครับองค์ที่5ครับองค์นี้ก็สวยจัดจ้านนะครับสวยจัดจ้านเลยนะครับจะลงรักลงทองนะครับนี่ลงรักลงทองเก่าๆนะครับรักทองก็จะผุก่อนไปตามกาลเวลานะครับอันนี้องค์ที่5นะครับผม 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปนะครับมาดูพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับเนื้อหาแห้งเก่าเลยนะครับเนื้อหาแห้งเก่าเลยเจ้าของเดิมชอบนะครับชอบที่มันมีรักมีทองแบบนี้ฮะมันบอกก็บอกดูคลาสสิกดี นะครับดูคลาสสิกดีนะครับอันนี้องค์ที่6นะครับผมองค์ที่6ครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับนี่องค์ที่6ครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่7ครับองค์ที่7นี่องค์ที่7นะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยมากเลยนะครับอันนี้องค์ที่7นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูเนื้อหามวลสารนะครับเนื้อหามวลสารเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่มแกร่งแห้งเลยนะครับ แกร่งแห้งเลยนะครับอันนี้องค์ที่7นะครับผมองค์ที่7นะครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่8ครับผมองค์ที่8นะครับ องค์ที่8นี่แขนจะแหว่งหน่อยนะครับองค์ที่8นะครับ 1,000 บาทเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่9ครับผม ขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูองค์ที่9นะครับดูองค์ที่9นะครับดูเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่9นะครับผม อันนี้องค์ที่9นะครับผม 1,000 บาทครับ <coughs> ต่อไปองค์ที่10ครับ องค์ที่10ครับผม เนื้อสวยมากนะครับองค์ที่10นะครับต่อไปองค์ที่11ครับองค์ที่11นะครับดูรักหนาๆนะครับทองเก่าๆนะครับรักหนาๆทองเก่าๆเนื้อหามวลสารนี่ครับ นะครับผมอันนี้องค์ที่10นะครับผม ดูด้านหลังนะครับด้านหลังดูง่ายนะครับ ขอบข้างก็จะมีรอยปริรอยแยกนะครับอันนี้องค์ที่10ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่11ครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับ องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับองค์ที่11นะครับ ด้านหลังจะเป็นเหมือนกันเลยนะครับนี่ครับ มีรอยปริรอยแยกเนื้อฟูนะครับองค์นี้จะแก่น้ำมันหน่อยนะครับ องค์ที่11นะครับ <coughs> ต่อไปองค์ที่12นะครับองค์ที่12ครับผมนี่องค์ที่12ครับ ชอบแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่13นะครับองค์ที่13นี่ก็สวยนะครับเนื้อมีรอยปริรอยแยกมีรอยปูไตแบบนี้ฮะมีรอยปูไตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับผม รอยปูไตนะครับรอยปูไตสวยๆแบบนี้เลยนะครับองค์ที่14นะครับอันนี้องค์ที่14นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่15ครับองค์ที่15นะครับ อันนี้องค์ที่15นะครับผมดูเม็ดมวลสารนะครับมีเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับสวยงามดูเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้องค์ที่15ครับผม ต่อไปองค์ที่16ครับองค์ที่16นะครับ องค์ที่16นะครับ นี่องค์ที่16นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปองค์ที่17นะครับองค์ที่17เป็นพิมพ์เจดีโยนะครับนี่ครับ พิมพ์เจดีโยเนื้อเก่ามากนะครับ ดูขอบข้างนะครับมีรอยปริ แบบนี้เลยดูง่ายนะครับ ด้านหลังนะครับ เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทองค์ที่17นะครับต่อไปองค์ที่18ครับองค์ที่18เป็นพิมพ์เจดีโยเหมือนกันนะครับองค์ที่18นะครับดูด้านหลังนะฮะด้านหลังจะมีรอยปริรอยแยกของเนื้อแบบนี้ฮะ นะครับดูเป็นธรรมชาตินะครับ นะครับผมอันนี้องค์ที่18นะครับผม <coughs> ต่อไปนะครับองค์ที่19ครับ19เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ19เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยสวยฟูๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ เนื้อสวยๆฟูๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เหมือนเจ้าของเดิมก็จะขูดดูเนื้อ นะครับขูดดูเนื้อนี่รอยปูไตนะครับนี่ด้านข้างขอบข้างมีรอยปริรอยแยกเนื้อหามวลสารนะครับ สวยงามนะครับองค์ที่19นะครับผม 1,000 บาทนะครับต่อไปองค์ที่20ครับนี่องค์ที่20ครับพิมพ์เส้นด้ายเนื้อจะออกแห้งๆฟูๆนะครับเนื้อออกแห้งๆฟูๆนะครับนี่องค์ที่20ครับ ต่อไปองค์ที่21ครับ21องค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่21นะครับนี่ฮะ รอยปูไตรอยปริรอยแยกแบบนี้นะครับดูเป็นธรรมชาตินะครับ องค์ที่20นะครับต่อไป21ครับ21นะครับ21ครับผม เอา 1,000 บาทนะครับชุดนี้นะครับเปิดไว้ 1,000 บาทนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาดูเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ ชุดนี้เนื้อหาก็ปึ๊กเลยนะครับได้เนื้อนะครับเนื้อมันทุกองค์นะครับเนื้อมันทุกองค์นะครับดูครับพิมพ์ทรงนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับวัดระฆังนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับ นี่ครับผมเปิดไว้ 1,000 นะครับองค์ที่1ครับต่อไปนะครับองค์ที่2ครับองค์ที่2พิมพ์ลึกๆนะครับพิมพ์ลึกๆนะครับมีรอยปริรอยแยกแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่2ครับผมสมเด็จพระระฆังครับองค์ที่2นะครับต่อไปองค์ที่3ครับนี่ฮะองค์ที่3องค์นี้จะเนื้อนวลๆนะครับเนื้อนวลๆพระมีบิ่นมีก่อนนะครับพระมีบิ่นมีก่อนนะครับองค์ที่3นะครับ 1,000 บาทนะครับเปิดไว้ 1,000 บาทนะครับต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4องค์ที่4องค์นี้ก็เนื้อแห้งสวยนะครับองค์ที่4เนื้อแห้งสวยนะครับนี่ฮะ ด้านข้างนะครับมีรอยปริรอยแยกแบบนี้ด้านหลังรอยปริแตกแยกแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับผม 1,000 บาทนะครับต่อไปองค์ที่5นะครับองค์ที่5นะครับเนื้อจะออกโทนขาวนวลนะครับ มีเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้ฮะอันนี้องค์ที่5ครับผม นี่องค์ที่5นะครับผม ต่อไปองค์ที่6ครับองค์ที่6องค์นี้ก็นวลๆนะครับเนื้อนวลๆเลยนะครับ มีบิ่นมีกระเทาะหน่อยนึงนะครับนี่ฮะ มีบิ่นมีกระเทาะหน่อยนึงแต่เนื้อนวลนะครับเนื้อนวล นะครับมวลสารนะครับ อันนี้องค์ที่6นะครับองค์ที่6นะครับต่อไปองค์ที่7ครับองค์ที่7นะครับนี่ฮะนี่รอยปริรอยแยกตรงนี้สวยงามนะครับด้านหลังมีรอยปูไต่ดูมวลสารนะครับนี่ฮะ มวลสารชัดเจนนะครับ ชุดนี้เปิดไว้ 1,000 นะครับสมเด็จนะครับอันนี้องค์ที่7นะครับต่อไปองค์ที่8นะครับองค์นี้ได้แห้งได้เก่านะครับได้แห้งได้เก่า นะครับได้มวลสารเม็ดใหญ่เลยนะครับนี่ฮะ นะครับอันนี้ องค์ที่8นะครับพูดผิดองค์ที่8นะครับนี่ดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี่สวยเลยนะครับนี่ฮะองค์ที่8นะครับเนื้อแห้งๆเลยนะครับ ต่อไปองค์ที่9ครับองค์ที่9องค์นี้พิมพ์ทรงดีนะครับพิมพ์ทรงดีนะครับนี่ฮะเนื้อนวลๆเลยนะครับดูด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ปึ๊กเลยนะครับนี่ฮะต้องดู นวลตานะครับนวลตาดีนะครับ อันนี้องค์ที่10นะครับผมองค์ที่10ครับ ต่อไปองค์ที่11ครับ องค์นี้ก็พิมพ์ลึกนะครับองค์ที่11นะครับ พิมพ์ลึกนะครับนี่ดูด้านหลัง มันมากนะครับด้านหลังมันมากนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาได้เลยครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ